โอเค อ่ะต้อนรับทุกท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้คนเยอะแน่นอนนะฮะจับจองที่นั่งของท่านแล้วกันแล้วก็ ประกาศด้วยในเรื่องสำคัญ วันนี้วันที่31พฤษภาคม เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับท่านใดที่ยังสูบบุหรี่อยู่บนอัฒจันทร์บริเวณในสนามนิมนต์ออกไปสูบด้านนอกได้แล้วนะครับวันนี้วันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ
เราพร้อมใจกันจะไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมครับขอเสียงหน่อย และเรียนก่อนครับ ผู้ที่สนับสนุนเสื้อตัวละ200 บาทนะครับถือว่าทำบุญแล้ว และตอนนี้ครับประธานสโมสรของเราประธานชมรมแฟนคลับของเราครับป้าหมูจะถือกล่องรับบริจาคครับน้ำใจพวกเราชาวแฟนคลับสวาทแคทเพื่อเป็นน้ำใจถึงชาวแซมเบียนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดบริจาคเล็กน้อยครับบาท2 บาท10 20ตามน้ำใจของพวกเราชาวแฟนคลับครับ
ครับผมนะครับหลังจากจบ